สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อเล่นนะคะ ชื่อว่าต่ายค่ะ เป็นพนักงานอะไหล่ขายรถของรถอีซูซุนะคะ อยู่ประจำอยู่ที่สาขาบางละมุงนะคะ วันนี้ต่ายก็จะมาขอตอบข้อสงสัยของลูกค้านะคะ ก็มีลูกค้าหลายคนหลายกลุ่มถามเข้ามาว่าเฮ้ยอะไหล่ของเราอะอะไหล่รถอีซูซุเราอะมันแท้หรือเปล่าทำไมราคาอะไหล่เราอะมันเท่ากับราคาอะไหล่ตลาดข้างนอกเลยนะ วันนี้แต่ก็จะมายืนยันค่ะว่าอะไหล่ของเราอะไหล่อีซูซุของเราที่มาขายให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นสาขาบางละมุง หรือว่าสาขาอื่นๆทั่วประเทศไทย เป็นอะไหล่แท้นะคะ ยืนยันได้จากนี่เลยค่ะรถขนส่งอะไหล่ของเราค่ะ บินตรงมาจากมินบุรีเลยนะคะ มาส่งอะไหล่ให้เราทุกเช้า ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าอะไหล่ที่ซื้อจากศูนย์บริการอีซูซุทั่วประเทศไทย เป็นอะไหล่แท้ได้มาตรฐานอะไหล่เราก็จะมีรับประกันนะคะ หก เดือนหรือ หมื่น กิโล หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน เพราะฉะนั้นลูกค้าหายกังวลหมดข้อสงสัยได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะสอบถามเกี่ยวกับอะไรรถอีซูซุสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็จะมาตอบคำถามที่ลูกค้าข้องใจ ไม่ว่าจะเป็นอะไรตกแต่งรถรุ่นนี้แปลงได้ไหม อะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนเข้ามาดูแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ